สวัสดีค่ะ ลิซ่า BLACKPINK ศิลปินคนไทย K-pop คนแรกที่มีผู้ติดตาม IG ทะลุ 100 ล้าน กลายเป็นศิลปินระดับโลกสร้างประวัติศาสตร์ไปแล้วค่ะสำหรับลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK ที่ก่อนหน้านี้ลุ้นผู้ติดตามอินสตาแกรมว่าจะถึง 100 ล้านคนเมื่อไหร่ เพราะยอดค้างมาสักพักใหญ่เลย ล่าสุดในวันที่ 25 ธันวาคม 2566 ยอดผู้ติดตามอินสตาแกรมของลิซ่าก็ทะยานสู่ 100 ล้าน ฉลองรับคริสต์มาสด้วยสถิติใหม่เป็นที่เรียบร้อย กลายเป็นศิลปิน K-pop คนแรกในประวัติศาสตร์ และยังเป็นศิลปินหญิงชาวเอเชียคนแรกที่สร้างสถิติดังกล่าวนี้ด้วย สำหรับ Instagram lalalisa_m เปิดบัญชีอย่างเป็นทางการ เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนปี 2561 ซึ่งเธอใช้เวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้น ก็สามารถสร้างสถิติครั้งใหญ่เป็นศิลปิน K-pop คนแรก และคนไทยคนแรกที่มียอดผู้ติดตาม Instagram ครบ 100 ล้านคน นอกจากนี้เนื่องในวันคริสต์มาส 2023 ลิซ่ายังมอบของขวัญสุดพิเศษให้แฟนคลับช่อง YouTube ของเธอที่ชื่อว่า Lily Film Official โดยการ cover เพลง My Only Wish ผลงานของ Britney Spears พร้อมมิวสิกวิดีโอที่มีฉากสวยๆ คือประเทศฝรั่งเศส สุดท้ายค่ะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของลิซ่าด้วยนะคะ แน่นอนค่ะว่ายอด IG บ่งบอกถึงความนิยมในระดับโลกได้เป็นอย่างดีและปั๊มยอดไม่ได้ ความพยายามมาตลอดหลายปี ความสามารถที่โดดเด่นบุคลิกที่มีเอกลักษณ์ ส่งผลให้ลิซ่าขึ้นมาเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ